ชนทั้งหลาย กระผมทิดสอ หรืออดีตพระมหาสออันทโต เรียนธรรมเก้าประโยค อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดยโสธรวรวิหาร เคยไปเที่ยวไหมครับ อยู่ที่แปดริ้ว ก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสญาติโยมก็กำลังนับหน้าถือตาอย่างดีว่าเป็นพระน้ำดี แต่ ดีได้ไม่นาน ผมก็กลายเป็นพระน้ำแตก เพราะสีกาสอเข้ามายั่วยวนโอ้ยสีกาโกอันนี้พระมหาสอ เออก็เกิดมาไม่เคยเลย บวชเป็นเณรตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่กระเจียวยังเล็กๆอ่ะแค่นี้ บวชเรียนมา จนไต่เต้าเป็นพระนักเทศน์ชั้นเก่งเลย มีเงินมีทองมากมาย ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดยโสธรวรวิหาร ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ ฉะเชิงเทรา ทีนี้สีกากอก็เข้ามาตีสนิท เอาอาหารโน่นนี่นั่นมาประเคน ตอนนั้นเป็นพระมหาสออันทโต นะ มีวันหนึ่งเธอเอาน้ำปานะ มาให้ฉัน ประเคนให้ฉันก็ฉันเข้าไป ฉันเข้าไปแป๊บหนึ่ง โยมไม่ใช่ติดปากว่าโยม ฉันก็ไปแป๊บเดียว มันเกิดอาการครั่นเนื้อครั่นตัวหวั่นไหวในหัวใจ ทีก็ ไอ้ข้างล่างอ่ะ สบงอ่ะเอาไม่อยู่เพราะพระไม่ได้นุ่งกางเกงในนะ โดขึ้นมาเลยโดขึ้นมา โอ้ นี่เราฉันอะไรเข้าไป ก็เลยหันไปทางสีกากอว่าจะถามว่า เธอเอาอะไรมาให้ฉันกิน หันไปปุ๊บโห เบลอบลาเลย นั่งอาซา ดำปื้อเลยไม่รู้ว่าเป็นไอ้ฮามอยหรือแมงวัน ดำปื้อเลย ผมก็เลย ตะบะแตก ตอน พระมหาสอก็ตะบะแตกก็กระโดดเข้าไปเลยใส่เลย ไม่รอช้าเพราะเกิดมาไม่เคยเจออะไรที่มันเบลอเบร่าขนาดนี้ ใส่กันชุลมุนชุลเกเลย จนกุฏิสะเทือน โอ้ ครั้งแรกในชีวิตที่เสียความบริสุทธิ์ ในผ้าเหลือง สีกากอนี่มันร้ายนะ หลังจากนั้นก็เวียนมา อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่ง อาตมาก็เอ้ยไม่ใช่อาตมาลง ผมก็สงสัยอยู่ว่า ทำไมไม่มาทุกวัน สืบไปสืบมา สีกากอก็เดินสาย ไปหาพระเจ้าอาวาสรูปนั้นวัดนั้น รองเจ้าอาวาสวัดโน้น รูปนั้น พระชั้นเทพพระชั้นราช เสร็จเขาหมดเลย ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นคนที่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเป็นพวน